สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่าน Facebook กันนะครับสำหรับวิธีการดูในคลิปนี้ ก็จะเป็นการดูจากมือถือที่ใช้ Android กันนะครับ ก็วิธีการดูในส่วนของรหัส Facebook นะครับ ก็จะมีหลากหลายวิธีกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store บนมือถือ Android ของเรากันโลดครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของ Play Store กันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Play Store ของเรากันนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปไปที่ส่วนของแท็บเมนูนะครับการตั้งค่านะครับที่อยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ที่จะอยู่ข้างล่างอีเมลของเรากันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนสุดกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณแท็บที่ 4 กันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าFacebook กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการให้เราทำการใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนกันนะครับ ว่าเราเป็นเจ้าของเครื่องนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่งหน้าบัญชี Facebook ของเรากันนะครับ ก็ในส่วนของบัญชี Facebook ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ คลิกไปที่ส่วนของดวงตากันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูส่วนของรหัสผ่านนะครับ อยู่ด้านหลังรหัสผ่านที่เป็นจุดๆๆนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของดวงตากันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแสดงในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ที่เป็นตัวอักษรที่เราได้ เคยทำการตั้งไว้นะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูรหัสผ่านในส่วนของFacebook นะครับ จากมือถือที่เป็น Android นะครับ ก็ในส่วนของการดูรหัส Facebook นะครับ ก็จะ มีการดูได้หลายวิธีกันนะครับ วันนี้ก็ เอามาแนะนำกันอีกวิธีหนึ่งกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีและขอบคุณทุกท่านนะครับ